สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับน้องใหม่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ในช่องน้องใหม่กระบะสวยคัดเกรดกันเลยวันนี้นะคะ มีเจ้านิสสันมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น nissan navara สองจุดห้า อี เลย ตัวนี้นะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์เลยนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้พี่ๆด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า กันไปเลย หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อใหม่มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลยนะคะ หรืออยากเข้ามาลองขับรถมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกันเลยค่ะ บริษัทเรานะคะ เปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นกันเลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ รีบมาดูรีบมาชมกันได้เลยนะคะ ของเรานะคะ รถเราทุกคันรับประกันโครงสร้างไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ พี่ๆรีบเข้ามาดูมาชมกันเลยนะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวรถเข้าใหม่มาพี่ๆจะได้ไม่ต้องพลาดชมในคลิปต่อๆไปนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น nissan navara สองจุดห้า อี ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลย เครดิตดี ฟรีดาวน์ มีดอกเบี้ยพิเศษให้พี่ๆกันด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พาไปดูรายละเอียดในตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ nissan navara อยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมสวยๆมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน หนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นกรุงเทพมหานครมาให้แล้วเรียบร้อย ใส่กรอบเพชรยนต์ให้ด้วยนะคะ เพชรยนต์การันตีเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้ดีไซน์มาสวยมากเลยค่ะ มาดูกันที่ไฟ สวยๆใสๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย หลอดลูกแก้ว มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูนะคะ เส้นสายแนบสนิทนะคะ ไม่มี ชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ เส้นสายดีน็อตนะคะ ไม่ชำรุดไม่สูญหายเลย มาดูกันที่แม็กเดิมแท้โรงงานเป็นแม็กสิบแปดนะคะ แม็กยัง เงาเงาอยู่เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยววัน รับรถส่งมอบนะคะ เราเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ สวยๆแบบนี้ซุ้มล้อโช้คนะคะ โช้คเดิมซุ้มเดิมเลยน็อตไม่มีชำรุดหรือสูญหายเลยอันนี้มีคราบเปื้อนขี้ฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ ตัวนี้มีบันไดขึ้นด้วยเส้นสายแนบสนิทมากค่ะพี่ๆค่ะกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวกระจกให้แล้วนะคะ มีสีส้มตัดสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆฟิล์มยังไม่ได้ติดมาให้นะคะคันนี้แต่ถ้าพี่ๆคันไหนสนใจอยากติดฟิล์มเดี๋ยวใหม่ติดให้นะคะ ตัวนี้มีกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย ด้ามจับเป็นสีเทานะ สีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์มาสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นแคปนะคะ ใหม่ให้ดูภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เบาะได้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ดูสวยๆมีจอน้อยๆให้ด้วยเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดเลยค่ะ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมได้เลย พื้นที่ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ พี่ๆเราให้ดูกันเลยนะ ห้องผู้โดยสาร แคปเป็นหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้แผ่นรองมีให้แล้วเรียบร้อย เรามาดูโครงสร้างกันดีกว่า โครงสร้างนะคะน็อตเดิมเม็ดอาร์คครบเดิมทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์คยังคมชัดอยู่เลย การันตีได้ว่าไม่มีการทำสีกดทับมาอย่างแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนประตูอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คชัดทุกจุดดูนะคะ รอยน็อตไม่มีการไขเลย พี่ๆดูนะคะ ด้านบนไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คันนี้นะคะ พี่ๆเอาไปใช้งานขับกันได้ยาวๆเลยค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้พอๆกับน้องป้ายแดงเลยนะ พี่ๆขาประหยัดไปได้อีกหลายแสนบาทเลยนะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยสวยๆ มี Black Edition อยู่ข้างหลังสวยๆแบบนี้นะคะ สีเทาตัดดำแบบนี้เลยนะคะ ดูไฟกันเลย ไฟสวยมาก ไฟเป็นไฟหลอด Multi Reflector นะคะ นาวาร่าบันไดเหยียบเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ด้ามจับเป็นสีดำแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้สัญลักษณ์ตัว E นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังนะคะ รอยมาร์คโรงงานยังอยู่เลยนะคะ มาร์คเดิมโรงงานจากตัวน็อตนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการหมุนอย่างแน่นอนพี่ๆดูได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนฝาท้ายมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ เม็ดอาร์คตรงทุกจุดเดิมครบ ไม่มีการทำสีกดทับมาอย่างแน่นอนนะคะ เราไล่เม็ดอาร์คให้ดูเลย คมชัดทุกจุดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูนะคะเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะคะ ดูรถให้ดูตรงนี้นะคะพี่ๆโครงสร้างเดิมรถเดิมการันตีโครงสร้างนะคะ เครื่องเกียร์เรามี warranty ให้ สามสิบ วันพี่ๆเอาไปขับเลยมีปัญหากลับมาได้เลยนะคะ สีบางๆเลยไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ รถแบบนี้นะคะมาไม่นานนะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว สวยๆเลยกระจกราวกระจกเดิมแท้โรงงานใสๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างดูนะคะน็อตรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลย การันตีนะคะ คุณภาพเพชรยนต์เรานะคะ เปิดมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ พี่ๆขารถเรานะคะ พี่ๆมา สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็เจอบริษัทเราตั้งอยู่ในที่เดิมนะ เพราะที่เราเป็นที่ของเราเองนะคะ ไม่ใช่ที่เช่านะคะ ดูนะคะ ปรับกระจกเป็นปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ล็อกกระจกล็อกประตูแบบนี้เลย ปรับกระจกเป็นแบบหมุนสวยๆแบบนี้ ที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะ ฝาถังน้ำมัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังอีกต่างหากด้ายแดงดีไซน์มาสวยเท่มาก คอนโซลหน้าวางของได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ ดูนะคะตัวนี้นะ แอร์นะคะ แอร์พัดลมเป็นแบบหมุนนะ เกียร์เป็นแบบธรรมดาแบบนี้หก speed เลยสวยๆนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะ อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าห้องเครื่องนะ ใหม่ขออนุญาตตัดภาพไปที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาค่ะ ใหม่ขออนุญาตตัดภาพมานะคะ ตัวนี้มีเป็นเครื่องนิสสัน สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้มีฝาครอบเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ ดูในภายในเครื่องนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะ เราเช็คระบบให้ก่อนส่งมอบนะคะ ตัวนี้ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องรั่วไหล ไม่มีสายไฟชำรุดขาดหรือเป็นใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้อีกหนึ่งทีนะคะ ก่อนส่งมอบเราทำให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ดูโครงสร้างเลยพี่ๆดูนะคะน็อตไม่มีการไขเลยเดิมเลย ดูนะคะ รอยมาร์กแต้มจากโรงงานยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คตรงทุกจุดครบทุกจุดนะคะ ยังคมๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ เม็ดอาร์คสวยงามมากเลยค่ะ น็อตนะคะไม่มีการขาดหายใดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะซีลตัวนี้ยังอยู่ครบนะคะ กดไปก็จะเป็นรอยกดเหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์มอกค่ะ พี่ๆยังอยู่ให้พี่ๆเห็นเลยเม็ดอาร์คตรงครบชัดมากเลยนะคะ โครงสร้างนี้นะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ ดูนะน็อตนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รถคันนี้นะ nissan navara อ่า สองจุดห้า อี นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยค่ะพี่ๆ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดี พี่ๆฟรีดาวกันไปได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า สองจุดเจ็ดเก้า และก็ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย พี่ๆคะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกับกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ใหม่ยินดีรับสายออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ พี่ๆคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆทุกจังหวัดเลย มีรถสไลด์บริการจัดส่งให้พี่ๆได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ อาชีพอิสระออกได้ สนใจติดต่อใหม่มานะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย สนใจติดต่อใหม่มานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ